พระพุทธเจ้าได้ตรัสจักรสี่ หรือจักรธรรมสี่ ก็คือธรรมะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ดุจล้อรถนำเราไปสู่ที่หมาย แล้วก็ให้ความหมายว่า จักรสี่นั้นเป็นทั้งพหุการธรรมก็คือธรรมะที่มีอุปการะมากนะครับ ทำให้ชีวิตของเรางอกงามไพบูลย์ มนุษย์และก็เทวดาปฏิบัติแล้วเนี่ย ย่อมถึงความเป็นใหญ่ และก็ความไพบูลย์ในโภคะทั้งหลายในการไม่นานนัก มีอยู่4ประการเหมือนกับ รถที่มีล้ออยู่4ล้อ ล้อที่1ก็คือปฏิรูปเทสวาสะ การที่อยู่ในถิ่นที่ดีมีสิ่งแวดล้อมดีนะครับ ล้อที่2ก็คือสัพปริสูปัสยะ ได้สมาคมกับสัตบุรุษคนดีทั้งหลาย ล้อที่3ก็คืออัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบ นำตนไปในถูกทิศถูกทางถูกที่นะครับ สุดท้ายล้อที่4ก็คือปุพเพกตปุญญาตา ความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ก่อนแล้วมีพื้นเดิมดี ได้สร้างสมคุณงามความดีเตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นจักรสี่เนี่ยโดยสรุปเป็นกวีก็คือว่าการอยู่ในถิ่นที่ดีเหมาะสม เข้าสังคมกับอริยชนคนดีไว้ ทั้งตั้งตนไว้ชอบธรรมเป็นกำไร มีบุญได้กระทำไว้ในปางบัน ธัญชาติทรัพย์ยศระบือมีชื่อเสียง เกิดพร้อมเพรียงดีงามความสุขสันต์ อานุภาพจักรสี่นี้สำคัญ ปฏิบัติพลันบังเกิดผลทุกคนเอ่ย